สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาย้ายต้นกล้า บัตเตอร์เฮดนะครับลงในกระถางของเรานะครับ วันนี้นี่เป็นต้นกล้าบัตเตอร์เฮดอายุ 18 วันแล้วนะครับ ที่อยู่ในถาดเพาะต้นกล้านะครับนี่นะครับ ต้นกล้าบัตเตอร์เฮดของเรา ก็เดี๋ยวจะมาทำการย้าย นี่นะครับต้นกล้าบัตเตอร์เฮดของเรานะครับ ก็จะแข็งแรงนะครับ ใช้มูลไส้เดือนในการเพาะนะครับผม ของผมนี่ที่สวนผักปลอดสารพิษบ้านน้องปลายฝนเนี่ยเราใช้มูลไส้เดือนในการเพาะตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ตั้งแต่เริ่มต้นหว่านเมล็ดจนถึงเพาะต้นกล้าเลยครับผม นะครับเนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้อายุ 18 วันครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลงกระถางครับผมครับ ส่วนดินในกระถางนี้ก็จะเป็นดินสูตรสี่สหายของบ้านสวนผักปลอดสารพิษบ้านน้องปลายฝนนะครับ เป็นสูตรของเราเองนะครับ ผมผสมกับมูลไส้เดือนในอัตราส่วน2 ต่อ 1ก่อนปลูกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็มาทำการย้ายต้นกล้าเลยนะครับผม นี่นะครับ ต้นกล้าบัตเตอร์เฮดนะครับผมอายุ 18 วันนะครับ นี่นะครับมูลไส้เดือนนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เอามือกดลงในดินนิดเดียวนะครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับผม ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราลงต้นกล้าบัตเตอร์เฮดในกระถางของชั้นวางของผมที่เราทำเอาไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นต้นกล้าบัตเตอร์เฮดนะครับ ทั้งหมดนี้ เราก็มาลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็อีกประมาณครบลงในกระถางครบ1อาทิตย์ผมก็มาใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็อีกประมาณ 3-4 อาทิตย์เราก็จะมาเก็บผลผลิตได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปของผมนะครับ ขอบคุณครับ